แตกไปแล้ว
แล้วก็เพิ่งกินไปเองนี่หว่า กินอีกแล้ว
ใช่ ตกใจเลยสั่งจากอื่นก็นึกว่ารถแม่นุ่น แต่รถแม่นุ่นก็ดีซีล่า ป้ายแดงมาเชนะคนขาย KFC
พ่อเห็นไหม
พนักงาน KFC นั่งรถป้ายแดง เสร็จเลยอย่างนี้เสร็จแล้ว
พ่อต้องเอาตั้งไว้แบบนี้
สวัสดีครับสวัสดีกมลวันแม่จ๋าอัมพวาวงจันทร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จ๋าหนูไปเที่ยวเพชรบูรณ์ด้วยกันไหม พ่อจะต้องกินนะนี่ขวด
เต็มแล้วครับ
แบรนด์ แบรนด์แบรนด์แบรนด์ สวัสดีครับกินด้วยกัน ชิมมาไอ้น้อง แมสแมสเดี๋ยวก็หาไม่เจออีกแล้วทำไมแมสเยอะจังล่ะแมสน้องไมค์หนึ่งแมสน้องโนเกียแมสพดเกต เฮ้ยของพ่อยังไม่ได้เปลี่ยนแมสเลย
สกปรก
เอ๊ะทำไมสาว KFC มีรถเก่งกันทุกคนเลยวะ ไม่ธรรมดา <laughs> สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีดำสวัสดีพ่อลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีน้องกวาง นุชไงจะใครล่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีแม่โสภาแม่โสภาสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีชอทิพย์สวัสดีอะไรนะทาน KFC อีกแล้วไม่เบื่อหรอโนเกีย
ไม่ครับ
เขาอยากกินจังเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหน้าผมจะเป็นไก่อยู่แล้ว ขนมีแล้วเนี่ย <laughs> กำลังจะไปงานเหรอครับใช่ครับ กำลังจะไปงานสวัสดีน้องโนเกียและพ่อเกตจ้าสวัสดีครับ วันนี้มีแสดงไหมมีเพชรบูรณ์วิเชียรบุรี อัมภัยสวัสดีครับ
มัวเล่นอยู่ด้วยโทรศัพท์
สวัสดีคุณพ่อคุณลูก แวะกินอะไรกันเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณมากอัมภัยพี่เกตเหมือนพี่อีทวงไฟเลยทำไงวะฮีฮีใช่ปะ ฮีฮีฮี <laughs> ชลินทิพย์ ขอบคุณเดี๋ยวมี พุงอีกหรอก
เดี๋ยวไปเอาไอ้นั่น
ไม่ เอาซอสไอ้นี่มาขอไอ้นี่มาอีกขอไอ้นี่มาอีกสามอัน และอันนี้ใส่ซอสพริกกินไหมถ้าพริกไม่กินเอาแต่เอ้ยมะเขือเทศไม่กินเอาแต่พริกมาลูก เบญจการโนเกียสวัสดีพี่เบน
สวัสดีครับ
เบนหนูสวัสดีครับ ไม่มีน้องกวาง เราเอาแค่ กินเล็กๆน้อยๆอันนี้เป็นพิธีเป็นพิธีดู
แต่ถ้าหมดก็สั่งใหม่
นี่
โอ้โหสามอันเลย
สี่อันให้พี่ไม้กินมั่ง
ถ้าพี่มาไม่กิน
ให้พี่ไม้ ไม่กินหนูค่อยกิน นู่นสวัสดีพี่พึ่งหวานก่อนสวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีพ่อเกตน้องโนเกีย
เออ
วันนี้ ต้องไปเจอคุณลุงมวลสิทธิ์คำสร้อยด้วยพึ่งหวานหนู
ใช่
ก็คุณลุงเขาให้ไปหาดิ ลืมซื้อโรตีสายไหมเลยเดี๋ยวต้องแวะซื้อโรตี
เอาไปค่ะ
ไม้เอามีดกับซ่อมอีกลูกเอาไปให้ลุงมนต์สิทธิ์คำสร้อย
เราจะไปเจอ
เจอที่งานนะดิก็เขาทักมาแล้ว เขาทักพ่อมาแล้ว
เขาไปทำอะไร
เขาไปร้องเพลงแม่แดง สวัสดีแม่แดงสวัสดีคุณพ่อน้องพึ่งหวานด้วยแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับคนสวย สบายดีไหมพึ่งหวาน
แล้วเราร้องด้วยปะ
อะไรนะ
แล้วเราร้องด้วยปะ
เราไม่ร้องหรอก เราแค่ไปงานอยู่อยุธยาเนี่ยนะพี่แดงกำลังเดินทางครับ
โอ้ยมันสิวสิวขึ้นมา
กำลังจะเดินทางไปเพชรบูรณ์วิเชียรบุรีครับ
พี่มากินปะ
หนูเอาน้องเก็บไปไว้นู่น
คนละสองอะนะ
คนละสองอัน
ค่ะ
คนละสองอัน
ครับ
โอเควิ่งแซบนู่น โอเคโอเค ไหนไหนให้พ่อไม่เห็นกล้องเลย อาเรสวัสดีอาเรสวัสดี
ไม่รู้เลยนะครับ
สวัสดีพี่เล่ นี่อย่างนี้ดีกว่า สวัสดีครับน้องพึ่งหวานบอกว่าสบายดีค่ะกินอะไรกันโนเกียโชว์หน่อย
เดี๋ยว
นี่ กินนี่
มันเล็กมากๆเลย
โนเกียชอบกิน เขาเรียกอะไรนะโดนัท
ต้องทอดดูนะ
กุ้งทอดโดนัทครับแม่แดงบอกว่ากินไก่ไม่เบื่อกันเลยก็ไม่มีใครพาไปกิน อะไรนะซุกี้ตีน้อย
โค แล้วก็โคจิ
ไม่มีคนเลี้ยงเลยรอพี่แดงอยู่ <laughs> รอพี่แดงครับ วันนี้นะครับเล่นอยู่ที่โรงวัดอะไรนะ วัดสัตว์อะไรนะ
โรงเรียนสักน้อย
ซับน้อยนะครับเล่นอยู่ซับน้อยอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์สวัสดีครับ PIE วรณีสวัสดีจ้าไว้มีโอกาสเจอกันครับพ่อได้เลยลูกเดี๋ยวไว้จะเลี้ยง KFC กินเยอะๆเป็นไก่แน่ <laughs> ไว้วันว่างๆเลยครับกินหน้าอร่อยจังเลยโนเกียพี่สาวบอก
ครับเดี๋ยว
พี่สาวบอกกินหน้าอร่อยจังเลย กินด้วยกันครับผมรู้สึกเบื่อเบื่อ
แล้วพ่อบอกว่า
ไม่ใช่
กินที่นี่เลยไหม
อะไรนะ
พ่อบอกกินที่นี่เลยไหม
อิสระกับความคิดสวัสดีครับยังไงวะ ไม่ใช่ก็หนูไงพูดถึงหนูถ้ากินบนรถ
แล้วพ่อไม่กินเหรอ
มันไม่อร่อยหรอก
อย่าเห็นว่าพ่อจะกินนะ
พ่อก็ต้องกินแล้วถ้าหนูกินพ่อคงต้องรับประทานอาหาร สวัสดีครับสวัสดีแต่เพราะว่าน้องมันเย็นไปหน่อยนะ สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีค่ะ JAN สวัสดีฉลองทิพย์จันทร์สวัสดีอรุ ออนอุมา ป้า ป้าจ๋าโนเกียไม่ใช่พี่สาวคุณป้าสวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีครับ
ผมมองไม่เห็นเลยมันเป็นรูปดำๆอะผมก็นึกว่าพี่สาวเพราะเราก็ไม่รู้จะให้เรียกยังไงก่อนนะคุณป้าเนาะ เรียกพี่สาวเลยอ่ะดีคุณป้าจะได้สาวขึ้นไง คุณป้าจะได้สาวขึ้นครับ <laughs> สวัสดีครับก็ข้าวก็ไม่กินเขาเบื่อข้าวแต่กินไก่ได้ทุกวันอ่ะ กินนี่กิน3 วันติดๆแล้วมั้งนี่ ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
น่าจะเป็นไก่อยู่แล้วเดี๋ยวพี่แอมมาต้องให้พี่แอมส่ง ลิขสิทธิ์มาให้แล้วเนี่ยไอ้ส่งใบ
สปอนเซอร์
อะไรนะ
สปอนเซอร์เหรอ
สปอนเซอร์แล้วนี่ พี่แอมอยู่ไหนพี่แอน พี่แอนอะ พี่เอพี่แอนพี่แอมพี่แอมพี่แอมต้องพี่แอม
ใช่พี่ยอด
สวัสดีพี่ยอดก่อน
ว่าแล้ว
พี่ยอดสวัสดีพี่ยอดไปไหนเนี่ย2 วันนึงไม่เจอเลย
ก็พี่ต้อมมา
ไอ้ต้อมมันมากับเมียมันเปลืองที่พี่ยอดมาคนเดียวดีกว่า ไอ้ต้อมมาแล้วเอาเมียมาด้วยเปลืองเนอะเปลืองที่นั่งพี่ เปลืองที่นั่งมากเลยพี่ยอด พี่ยอดไปไหนคิดถึงพี่ยอดวะ ใครน่ะ น้องพึ่งหวานบอกว่าพ่อเกดน่ารักมากเลยค่ะอ่านทุกคอมเมนต์ ไม่ได้ลูกต้องอ่านเพราะว่าทุกคนเนี่ยทุกคน เขาคุยกับเราเราก็อยากให้เขาคุยเกอร์คุณเกด หัวสวยอะชอบชอบชอบไปไหนไปไหนมา ไหนไม่ต้องใส่หมวกก็ดูดีมาก น่ารักที่สุดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ารักกันจริง พัชรินองค์สวัสดีท้องอยู่มันต้องอ่านนะลูกพึ่งหวานแล้วเราจะได้ใจ คนที่เข้ามาคุยกับเราเพราะว่าเขาทักทายเราเขาคุยกับเราเนี่ยเขาก็อยากจะได้คำตอบแต่ตอนนี้กำลังหมั่นไส้ เขาเอามือบังคอมเมนต์สวัสดีครับสวัสดีเดินทางปลอดภัยขอบคุณมากไปไหนกัน
แล้วทำไมพ่อไม่นั่งรอแถวตรงนู้นล่ะ
ไปอะไรนะไป อะไรนะ ไปซับน้อย วิเชียรบุรี ไปซับน้อยวิเชียรบุรีครับ ใช่ข้าวน่าเบื่อแต่ถ้ากินไก่เยอะๆ จะเป็นไก่เอานะ <laughs> ทุกวัน เอาไว้ตรงนู้นเลยมา เดี๋ยวไม่เห็นตัวแสบนะเห็นแต่พ่อเองอะ มา
ไม่มีใครอยากเห็นกันหรอก
ทำไมวะ
ใครอยากเห็นพ่อ
พ่อรูปร่างสวยตาย
กินนั้นฝ่าย
อยากกินมีอย่างนี้จะกินอย่างนั้น
ก็เป็นฝ่ายมากินกันนี่เลย
ตามเป็นไฟเล็กมาหนึ่ง ที่สุดอะ แบบ พอว่าไม่รู้ถ้าไม่พอก็ให้ ใช้บัตรเครดิตพ่อเลยเนาะ
รูดบัตรเลยครับรูดบัตรเลย
รุ่นเลยรุ่นเลย สวัสดีครับอร่อยไหมโนเกีย
อร่อยครับ
สตอแดนใต้ดีครับพอรู้ สวัสดีครับพอรู้ ลองต้องพูดยังไงนะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ลำบาก พูดธรรมดาดีแล้ว
ศิรานีสวัสดีครับ กินด้วยกันครับผมทุกคนกินด้วยกัน100ท่านนะครับกินด้วยกันวันนี้อยู่โรงเรียนซับน้อยอำเภอวิเชียรบุรีนะครับใครไปวันนี้ได้ดูนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง พี่มวลสิทธิ์คำสร้อยด้วยสวัสดีโนเกียสวัสดีคุณพี่ฟ้าใสหัวใจ